สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสุนทรนะครับใน EP ที่ 3 นะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้า การเรียนรู้ในวิชาพลศึกษาสุขศึกษาใน EP ที่ 3 คุณครูสุนทรขอทบทวนนะครับใน EP ที่ 2 ก่อนนะครับ ว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรไปนะครับ ใน EP ที่ 2 คุณครูสุนทรสอนเรื่อง การดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะครับ ให้ครบ 5 หมู่นะครับ การดูแลสุขภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจและก็อารมณ์ของนักเรียนนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปดูย้อนซ้ำนะครับ เพื่อที่จะทบทวนบทเรียนของเราใน EP ที่ 2 นะครับ ตอนนี้เรามาเข้า EP ที่ 3 นะครับ วันนี้คุณครูสุนทรถือลูกอะไรมา ลูกฟุตบอลนะครับ วันนี้ คุณครูสุนทรมีอุปกรณ์กีฬามานะครับ ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ 1 นะครับ ลูกบอล 2 ลูกอะไรครับ วอลเลย์บอลนะครับ ต่อไป ชิ้นที่ 3 เซปักตะกร้อนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์กีฬานะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์กีฬาที่ นักเรียนนะครับ อาจจะจัดหาได้ บางคนนะครับ แต่บางคนที่บ้านอาจจะไม่มีนะครับ วันนี้คุณครูสุนทรเลยมาแนะนำนะครับ การออกกำลังกายโดยการใช้อุปกรณ์ที่เรามีที่บ้านนะครับ มาดัดแปลงนะครับ เพื่อใช้ ในการออกกำลังกายของนักเรียนนะครับ เพื่อจะเสริมสร้างร่างกายของนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูสุนทรมี <coughs> อุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนเห็น หลายคน ต้องรู้จักนะครับ อันนี้นะครับ บ้านใครมีมั่งเอ่ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเชือกกระโดดนะครับ เอาไว้สำหรับการ ออกกำลังกายในการใช้ในการกระโดดเชือกนะครับ ตอนนี้ อุปกรณ์ชนิดนี้ เราสามารถนะครับ ดัดแปลงเองได้ โดยนักเรียนนะครับ สามารถหาเชือกเก่าๆที่บ้านของนักเรียนหรือไม่นะครับ ใช้ เชือกอะไรครับ นะครับ มันเป็นเชือกที่เราใช้เรียนวิชาลูกเสือของเรานะครับ หลายๆคนต้องมีนะครับ ไปค้นหาดูนะครับ แล้วนำมา ครับใช้ในการกระโดดเชือกนะครับ วันนี้คุณครูสุนทรจะมาสอนนะครับ การกระโดดเชือกนะครับ ก่อนที่เรา จะเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะครับ นักเรียนต้องมีการเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนนะครับ เรามาดูนะครับ การเตรียมร่างกาย ก่อนการออกกำลังกายและเล่นกีฬานะครับ เริ่มจากนะครับร่างกายของเรานะครับประกอบไปด้วย กล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับ กระดูกนะครับแล้วก็ข้อต่อส่วนต่างๆนักเรียนต้องทำการ เขาเรียกว่าการยืดกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันพร้อมที่เราจะ ทำกิจกรรมในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายนะครับตอนนี้มาดูท่าในการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับเริ่มง่ายๆนะคือ ยืดกล้ามเนื้อไหล่ของนักเรียนก่อนนะครับโดยการใช้นิ้วมือนะครับ ประสานกันนะครับแบบนี้แล้ว ดัดขึ้นด้านบนนะครับ มันจะเป็นการ ยืด กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ของนักเรียนทั้งสองข้างนะครับ ยืดด้านบน แล้วเอนไปทางด้านข้าง ครับ อันนี้คือท่าในการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับ ต่อไป ในการ เตรียมข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกายเรานะครับข้อมือของนักเรียน เรียนจะใช้ในการกำมือหลวมๆนะครับแล้ว ค่อยๆหมุน นะครับ ต่อไป หัวไหล่มีข้อต่อบริเวณหัวไหล่นักเรียนจะใช้การหมุนแขนนะครับหมุนหัวไหล่ นะครับ ทีนี้มาดูส่วนอื่นตามลงไปบริเวณเอวของเรานะครับการยืดกล้ามเนื้อบริเวณเอวของเราให้นักเรียนยกมือขึ้นมาด้านหน้านะครับ แล้ว วางไปบริเวณ หน้าขาด้านบนของนักเรียนนะครับให้แขนตึงนะครับแล้วทำไม ค่อยๆก้มตัวลงนะครับแขนตึง ก้มตัวลงนะครับ ท่านี้มันจะช่วยยืด กล้ามเนื้อบริเวณเอวของนักเรียนนะครับ ต่อไปหัวเข่าของนักเรียน ก็ต้องมีการ ยืด ข้อต่อบริเวณหัวเข่า หัวเข่าของนักเรียนนะครับข้อต่อของหัวเข่ามันไม่สามารถที่จะหมุนได้นะครับ ข้อต่อหัวเข่าของเรามันไม่เหมือนข้อต่อของข้อมือนะครับ หัวเข่าการบริหารหัวเข่าเราให้ใช้ลักษณะการ งอแล้วเหยียดตรงนะครับ งอแล้วเหยียดตรงนะครับ ห้ามหมุนหัวเข่านะครับ ถ้าการหมุนหัวเข่าจะทำให้ หัวเข่าหรือว่าข้อต่อเรามันเสื่อมนะครับใช้การพับขึ้นแล้วเหยียดตรงเอานะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นท่าบริหารร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนการออกกำลังกายและเล่นกีฬาแบบ ง่ายๆก่อนนะครับต่อไป วันนี้คุณครูสุนทร ที่หยิบให้ดูตั้งแต่ตอนแรกก็คือเชือกนะครับเชือกกระโดด นะครับ คุณครูสุนทรจะมาสอนนะครับ การกระโดดเชือก ให้กับนักเรียนนะครับ วิธีฝึก ง่ายๆกันเลยนะครับ ให้นักเรียนยืนนะครับ เท้าชิดกันนะครับตัวตรง เชือก สองเส้นจับด้านหนึ่งมือซ้ายด้านหนึ่งมือขวานะครับ เอาไว้ด้านหลังเรานะครับ ขั้นตอนแรกหลายๆคนอาจจะยังทำไม่ได้ ให้นักเรียนนะครับลอง นะครับ เหวี่ยงเชือกก่อนอันดับแรกอย่าเพิ่งกระโดดนะครับเหวี่ยงเชือก มาด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อ ให้มือทั้งสองฝึกมือทั้งสองข้างเรานะครับ ให้เหวี่ยงมาพร้อมกันเพราะถ้ามือซ้ายขวาเราเหวี่ยงไม่พร้อมกันเชือกมันจะ ไม่โค้งนะครับ อันนี้คือท่าฝึกง่ายๆก่อนต่อไปแบบฝึกอันที่สองให้นักเรียนเอาปลายเชือกทั้งสองด้านมารวมกันนะครับ แล้วใช้มือที่นักเรียนถนัดที่สุด มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้จับปลายเชือกทั้งสองข้างไว้นะครับ ให้นักเรียนเหวี่ยงนะครับมือเดียว จังหวะที่เหวี่ยงให้นักเรียนพร้อมกับกระโดดตัวด้วยนะครับ กระโดดไปแบบนี้นะครับ ฝึกให้จังหวะมันได้กับเชือกที่สัมผัสกับพื้นพร้อมกับปลายเท้าทั้งสองข้างเราสปริงขึ้น นะครับยังไม่ต้องฝึกแบบ ใช้สองแขนนะครับมันอาจจะยากเกินไปนะครับแต่คนไหนที่ทำได้แล้ว ก็สามารถทำต่อเนื่องได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังทำไม่ได้ ให้นำแบบฝึกนี้ไปใช้ก่อนนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับนักเรียน การออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับนำอุปกรณ์ที่เรามีที่บ้านนะครับเอามาปรับใช้ในการออกกำลังกายของเรานะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับวันนี้ใน EP ที่3นะครับคุณครูสุนทร ก็มาพบกับนักเรียนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ